สวัสดีครับผมครูวาวธีรพงศ์นะครับผมก็เร็วๆนี้นะครับฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกนะครับในชีวิตนะครับที่ทำเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะกับบทเพลงที่มีชื่อว่า
แม้ไม่เกิดมาอยู่บนกองเงิน ถึงเป็นส่วนเกิน
ฝันของคนจนนะครับนะก็เป็นความฝันเล็กๆของคนจนๆคนหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า
ของใครก็ไม่ขม ไม่รวยไม่เด่นฉันจำเป็นต้องหวานอมขม
ฝันว่าอะไร นะครับ ก็ฝากติดตามได้ในช่อง YouTube กาญจนา Music Live นะครับแล้วก็ช่อง YouTube บ้านปั้นดาวซาวด์ดอยเรคคอร์ดนะครับผม
ฉันยังยิ้มรื่นใจชื่นบาน
แล้วเข้ามาชมเข้ามาฟังกันเยอะๆนะครับแล้วพบกันครับผม
ไม่หวั่นอะไร
ขอบคุณครับ
ถึงฉันจนเท่าไร ไม่เคยจะทุกข์ จะใช้ความสุข ปลดทุกข์ให้คนทั่วไป ยามนอนหลับตาไม่หวาดผวาถึงภัยใดๆ ฉันจนเพียงกายรวยน้ำใจให้คนทั่วกัน